สวัสดีครับพบกับผม Slot Jackpot Channel นะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บของ Joker Gaming นะครับ ซึ่งเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Blackbeard Legacy นะครับผมอ่าผมจะมาซื้อ FreeSpin ให้ดูอีกรอบนั่นเองนะครับผม ไปดูกันนะครับว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับผม ผมมีทุนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมซึ่ง bet สิบ บาทเหมือนเดิมครับ ซื้อ FreeSpin นะครับผม ราคา แปดร้อยสามสิบ บาทครับผมใน bet สิบ บาท ไปครับผม โอเคครับ สิบห้า FreeSpin แรกครับผม อืม เดี๋ยว ซื้อ สิบห้า FreeSpin ได้ฟรีอีก สิบห้า FreeSpin เหรอครับเนี่ยฮัลโหล โอ้โห เปิดมาสวยขนาดนี้ ขอแบบ ปังๆนะครับผม สามสิบ FreeSpin เลยนะครับผมซื้อ แปดร้อย ได้ สามสิบ FreeSpin โอเค ได้ลุ้นได้ลุ้น รอครับ กระแทก ไม่ลงนะ ไม่เป็นไร เรามี FreeSpin เยอะ โอ้โห ได้ลุ้นอีกแล้วรอบนี้ รอรอรอ อืม ว้าวอีกแล้ว โอ้โห ว้าวยาวเลยนะครับผม นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห ว้าวสามรอบติดละ เอาละ รอบนี้ โอเค สวยเลย ไม่ต้องลุ้นเยอะ ผมดูจากสองแถวนี้คือผมได้ทุนคืนแล้วนะ ผมซื้ออยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ บาทเนี่ยกำไรมาอีกแล้วเนี่ย สบายแล้วผม FreeSpin ก็เหลืออีกเยอะ โอเค อือหือ ฮะ หมดแล้วเหรอ โอ้โห ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย โอเค ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย ละ เกินทุนเราไปละ ตอนนี้กำไรละ สองพันเอ็ด แล้ว โอเค สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม ยังเหลือ FreeSpin อีกเยอะเลยนะ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย เหลืออีกสิบเจ็ด FreeSpin เลยนะ หีบ ถ้าหีบเข้าอีกรอบหนึ่งนี่จะแบบสุดยอดเลยนะครับผม ถือว่าแบบกำไรจะจัด อืม ไม่มีมาให้ลุ้นเลยอ่ะ โอ้โห ไปเด้ นิ่งมาก มาหน่อย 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 มา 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 จะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะ เออ เมเจอร์ด้วย รอ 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 กะ อือหือ โอเค ลุ้นใหม่ ลุ้นใหม่ ไปครับ โอ้โห ผมก็ ผม ผมกระแทกว่าวทุกรอบเลยนะวันเนี้ย ดูดิ อืมโอ้โห โอ้ผมว่าหมดละ สามสิบ FreeSpin เล่นได้เหมือน สิบห้า FreeSpin เลย อ่าแต่ก็ ถือว่ากำไรประมาณ สองพัน เลยนะ โอเค ผมได้มา สามพันสามร้อยสิบ บาทนะครับผม ผมซื้อ FreeSpin ไป แปดร้อยสิบ บาท นั่นแหละครับ กำไรประมาณ สองพัน กว่าบาท โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม